เขาอยู่ตรงไหนในชีวิตเธอบ้างพี่ไม่รู้ เขาอยู่ตรงไหนในชีวิตเธอบ้างพี่ไม่รู้ อาจจะอยู่ในแชท ไอ จี พี่ไม่รู้ อาจจะอยู่ใน close friend พี่ไม่รู้ อาจจะอยู่ใน แอปบางแอปพี่ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนในชีวิตเธอพี่ไม่รู้ แต่พี่อยู่ข้างเธอตลอด พี่อยู่ข้างเธอ ตอนที่เธอป่วย พี่อยู่ข้างเธอวันที่เธอไปโรงพยาบาล พี่อยู่ข้างเธอวันที่เธอ ขับรถแล้วก็น้ำมันหมด พี่อยู่ข้างเธอวันที่เธอ ไปซ่อมรถ และเธออยากกินนมหมี พี่อยู่ข้างเธอตลอด เวลาที่เธอมีปัญหา พี่อยู่ข้างเธอ และคนที่เธอเลือกอยู่กับเธอตอนไหน เขาอยู่กับเธอเวลาไหน นอกจากเวลานอนเขาอยู่กับเธอเวลาไหนบ้าง เขาสนใจวันที่เธอป่วยไหม เขาสนใจเธอหรือเปล่าวันที่เธอป่วย เธอตัวร้อนเขาเคยทักมาถามเธอไหม ว่าเธอตัวร้อนแค่ไหน ไหวหรือเปล่า เขาเคยถามเธอไหมว่ากินยาหรือยัง หายเจ็บคอหรือยัง เขาเคยถามเธอไหม พี่ไม่รู้ เขาอาจจะถามแต่พี่ไม่รู้ แต่พี่รู้ว่าทุกสิ่งที่พี่พูด พี่อยู่ข้างเธอตลอด พี่อยู่ข้างเธอตลอด ทุกวัน ทุกวัน พี่อยู่ข้างเธอตลอด ตั้งแต่เธอตื่น ตั้งแต่ตอนที่เธอตื่น ยันตอนที่เธอ นอน พี่อยู่ข้างเธอตลอด เธอคุยกับเขาแชทสีอะไรพี่ไม่รู้ แต่พี่คุยกับ เธอ พี่มีแชทสีชมพู พี่คุยกับเธอคนเดียว เขาเห็นความสำคัญกับเธอตอนไหนพี่ไม่รู้ เขามองเห็นความสำคัญของเธอตอนไหน พี่ไม่รู้ แต่สำหรับพี่พี่เห็นความสำคัญของเธอเสมอ เธออาจจะมีคนแอบคุย หลายคน แต่สำหรับพี่ เธอเป็นแค่คนเดียวที่พี่อยากคุย นอกจากงานครอบครัว ลูกน้อง ก็เธอ มีแค่เธอ ที่พี่คุย ไม่มีคนอื่น ไม่มีคนอื่น ไม่เคยมีคำว่าไม่ ไม่เคยมีคำว่าไม่ ในสิ่งที่เธออยากให้พี่ดูแลช่วยเหลือไม่มีคำว่าไม่ ไม่มี เพราะเธอคือคนพิเศษสำหรับพี่ เพราะเธอคือคนพิเศษสำหรับพี่ นั่นแหละ เข้าใจว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามใช่ เข้าใจ เข้าใจครับว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม เข้าใจ แต่เรามันดันเป็นคนที่ต้องพยายามไง เราวันนี้เราก็เลยได้คำตอบว่าเราเป็นคนที่เลือกที่จะพยายามเอง ทั้งๆที่รู้ว่าเรามันไม่ใช่ไง ก็นั่นแหละ นั่นแหละ เข้าใจ เข้าใจหมดแหละ เข้าใจและยอมรับความจริง นู่นนี่นั่น เข้าใจหมดเลย เข้าใจหมดเลย อกหักตอนแก่ มึงก็ต้องตื่นก่อนกูอายุสามสิบ ถ้ากูสามสิบมึงว่าแก่สภาพแบบมึงอายุเท่าไหร่ มึงคิดว่ามึงต้องเรียกตัวเองว่าไงเนี่ย ถ้ามึงบอกว่า เนี่ย แล้วดิฉันน่ะสงสารพ่อที่สุดเลยอ่ะ พ่อเขาไม่ควรต้องมาแบบเนี้ย ดิฉันน่ะสงสารพ่อที่สุดเลย
วิกฤต
พ่อเขาดีกับดิฉันมากเลยนะคะ ทุกคนดีแบบดีมากๆ ดีแบบ ดิฉันแบบนับถือเหมือนพ่อคนที่สองเลยอ่ะ ดิฉันนับถือพ่อลีโอเหมือนพ่อคนที่สองนะ พ่อดีกับดิฉันมากดีแบบ ดีแบบมากจริงๆอ่ะ อืม อืม มันไม่ควรต้องเป็นแบบนี้ มันไม่ควรต้องเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าน้ำฝนต้องน้ำฝนต้องลองไปดูค่ะเห็นมีคนบอกว่าพ่อเขาไลฟ์อยู่ เห็นมีคนบอกว่าพ่อไลฟ์แล้วดิฉันวันนี้ดิฉันก็คุยกับพ่อเยอะนะ คุยกับพ่อเยอะแล้วพ่อก็พูดย้ำตลอดว่า พ่อก็พูดย้ำตลอดว่าพ่ออ่ะเขาก็เคยเจอแบบที่ดิฉันเจอ เขาก็พูดไม่ได้พูดแค่กับดิฉันนะคะก็พูดกับน้องก็บอกว่า เออก็ให้ให้ดูพ่อเป็นตัวอย่างว่าเออพ่ออ่ะ เคยโดนโดนอะไรมาบ้างนะคะโดนทำอะไรบ้างพ่อก็เลยแบบ พ่อก็ อะไรอ่ะ พ่อก็ไม่อยากให้ลีโออ่ะทำแบบนั้นแบบที่พ่อโดนใช่ไหมครับพ่อเขาก็เข้าใจเขาก็เราพ่อเขาก็พูดพยายามพูด พ่อเขาเข้าใจเพราะว่าพ่อเขาเป็น เป็น แอล จี บี ที แบบที่ดิฉันเป็นไง เขาก็เลยเข้าใจว่าอืม พ่อดีมากเลยนะคะทุกคนพ่อดีมาก พ่อน้องดีมากพ่อน้องดีมากดีมากๆแม่ก็ดีนะครับวันนี้ดิฉันก็คุยกับแม่ และดิฉันก็พูดตรงกันหมดทั้งพ่อและแม่ว่า ดิฉันก็พูด ตรงหมดทั้งพ่อและแม่ว่า นั่นแหละ เนี่ยทุกคนดิฉันแบบดิฉันเห็นพ่อแล้วแบบเฮ้ยดิฉันแบบ อืม ดิฉันก็พูด ดิฉันก็พูดแบบ ทั้งพ่อและแม่เลยดิฉันก็บอกว่า ขอบคุณพิมพ์ข้อความอย่างเดียวกันเลย พูดทั้งพ่อและแม่ดิฉันก็บอกว่าเออ ขอบคุณที่แบบเอ็นดูดิฉันขอบคุณที่เอ็นดูแล้วก็รักดิฉัน อืม ขอบคุณที่เอ็นดูแล้วก็รักดิฉันแล้วก็เออถ้าแบบ เอ่อถึงแม้ให้ถึงแม้ว่าเออสถานะดิฉันกับน้องอ่ะจะไม่ได้แบบจะไม่เหมือนเดิมหรือว่าอะไรดิฉันก็ก็ยังรักแล้วก็นับถือพ่อกับแม่อยู่ ไปถามดิดิฉันพูดอย่างนี้ ไม่มีเลยไม่มีความรู้สึกแบบโกรธเกลียดอะไรไม่มีเลยไม่มีเลย ไม่มีเลยแม้แต่กับตัวของลีโอก็ไม่มีความรู้สึกนี้อยู่ในจิตใจดิฉันเลยไม่มีเลยไม่มีแม้แต่นิดเดียวไม่มีเลย ยิ่งกับพ่อกับแม่ดิฉันอุตส่าห์ไปดิฉันรู้สึกว่าดิฉันโชคดีมากและมันแบบมันไม่รู้สิเราจะมีโอกาสแบบนี้อีกไหมที่เราจะเจอเราจะเจอทั้งพ่อและแม่แฟนที่แบบ เราจะเจอทั้งพ่อและแม่แฟนที่เขาเอ็นดูเราอ่ะเขาเอ็นดูเราจริงๆแบบที่เราสัมผัสได้ว่าเขาเอ็นดูเรา เขาเอ็นดูเราและเขา และเขาอนุญาตเขา เขาแบบยอมให้เราแบบคบกับลูกเขาแบบเปิดเผยอะไรแบบเนี้ย อืม อืม ดิฉันก็เลยแบบ แบบ ครอบครัวดีมากและดีทุกคนนะคะไม่ใช่แค่พ่อกับแม่นะคะ ญาติอะไรแบบเนี้ยก็แบบดิฉันก็แบบดิฉันรู้สึกว่า ดิฉันรู้สึกว่าเออดิฉันแบบดิฉันโชคดีจังนะดิฉันว่าเออทำไมดิฉันโชคดีจังดิฉันแบบเจอครอบครัวที่แบบเขาแบบเอ็นดูเรา เจอครอบครัวที่แบบเขาเอ็นดูเราเขาแบบเขารักเรา ไม่ดิฉันก็บอกกับพ่อไปแล้วดิฉันบอกว่าพ่อไม่ต้องไม่ต้องอะไรแทนน้องแล้วนะคะดิฉันพูดอย่างนี้นะคะว่าเออพ่อไม่ต้องอะไรแทนน้องแล้วนะคะแล้วหนูก็ไม่ได้อะไรกับน้องไม่ได้อะไรกับน้องหมายความว่าหนูไม่ได้รู้สึกโกรธน้องหรือว่าอะไรกับน้องเลยเออเรื่องมันเกิดเราก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดมันเป็นสิ่งที่มัน ที่มันเกิดมันอะไรเราเราเราแบบเราเข้าใจ อืม ดิฉันก็ดิฉันก็คิดไว้แล้วว่าพ่อเขาต้องคิดแบบนี้แหละเขาจะโทษตัวเองไง ดิฉันก็เลยแบบ คอมเมนต์ดักไปก่อนแล้วว่าเออพ่อไม่ต้องอะไรแทนน้องแล้ว อืม ดิฉันก็พูด ดิฉันก็บอกกับพ่อเขาไป เพราะว่าพ่อเขาไม่ได้ไม่ได้มีส่วนที่จะต้องมาอันนี้มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องระหว่างดิฉันกับน้องสองคนอะไรแบบเนี้ย เนี่ยดิฉันคิดไว้แล้วว่าเนี่ยว่าว่าพ่อพ่อจะต้องพ่อจะต้องคิดมากขณะที่ฉันพูดแล้วนะว่า พ่อไม่ต้องไม่ต้องอะไรแทนน้องแล้วนะคะอืม ไม่แต่พ่อเขาดิฉันเข้าใจ feel feel อ่าอะไรนะ ดิฉันเข้าใจ feel ความรู้สึกของพ่อ นะคะว่าพ่อเขาเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้แล้วเขาก็ มันเป็นมันเป็นมันเหมือนเรื่องที่มันอยู่ในความรู้สึกของเขาอ่ะ อืม ทุกคนฝากไปช่วยบอกพ่อด้วยนะว่า ทุกคนฝากไปช่วยบอกพ่อด้วยนะว่าอย่าอย่าอย่าให้เขาคิดมากหรือว่าอย่าอะไร ไปช่วยคอมเมนต์หน่อยได้ไหมว่าพี่แพรรี่เขาไม่อยากให้พ่อแบบคิดมากอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมคะหนูขอร้องได้ไหม ได้ไหมคะ ช่วยไปบอกพ่อหน่อยได้ไหมคะ ชื่อช่องพ่อเขาจะชื่อพ่อน้องลีโอเลยค่ะชื่อช่องนะคะ ว่าพ่ออย่าคิดมากอะไรอย่างนี้นะคะ พ่อเขาไม่ได้พ่อเขาไม่ได้ ไม่ได้อันนี้เลยพ่อดีมากๆเลยนะคะเขาเป็นคนโอ้ดีมากๆลีโออ่ะควรจะดีใจที่ที่ลีโออ่ะมีมีพ่อกับแม่ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ พ่อเขาไม่ได้ spoil ลีโอไม่ได้อะไรเลยนะคะ พ่อไม่ได้ spoil ลีโอไม่ได้ ไม่อะไรเลย อันไหนผิดพ่อเขาก็ว่าไปตามผิดอันไหนถูกเขาก็ว่าไปตามถูกนะคะเขาไม่ได้แบบ feel แบบเข้าข้างลูกเข้าข้างอะไรนะคะ เหรอคะ พ่อดีมากๆพ่อดีมากๆดิฉันยังว่าดิฉันโชคดีเลยว่าที่ดิฉันเจอพ่อแฟนที่ดีมาก ดิฉันยังคิดเลยว่าดิฉันโชคดีที่ว่า ดิฉันเจอพ่อแฟนที่ดีมาก เอาไปว่าพ่อทำไมอ่ะทุกคนมีใครไปคอมเมนต์ว่าพ่ออะไรอ่ะ ว่าว่ายังไงคะ มีคนคอมเมนต์ว่าอะไรต้องแยกแยะนะคะ ทุกคนต้องแยกแยะนะคะ ทุกคนต้องแยกแยะนะคะพ่อดีมากๆนะคะ อ๋อให้กำลังใจโอเคค่ะ ให้กำลังใจพ่อขอบคุณค่ะ อืมมันมีคอมเมนต์ปั่นค่ะมันมีคอมเมนต์ปั่น มันมีคอมเมนต์ปั่น คอมเมนต์ปั่น โอ้ย เลือกหรือไม่เลือกอะไรทุกคนทุกคนรอฟังจากที่นางพูดเองก็แล้วกันนะคะตอนนี้ดิฉันไม่รู้ว่าว่าว่าลีโอเขารู้สึกอะไรยังไงหรือเขาหรือเขาคิดอะไรยังไงดิฉันตอบแทนไม่ได้นะคะ ดิฉันตอบแทนไม่ได้นะคะทุกคนต้อง ทุกคนต้อง อืม ทุกคนต้องต้องต้องรอฟังจากที่เขาพูดเองนะคะ ทุกคนก็ฟังจากที่เขาพูดแล้วกันนะคะ เขาดูอยู่ค่ะ เขาดูอยู่แต่เขาไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้เขาส่งส่ง เอ่อเขาดูไลฟ์พ่อเขาอยู่ แล้วเหมือนแม่เขา เอ่อแม่เขาน่าจะโทรหาเขา แม่น่าจะโทรหาเขาค่ะ แม่น่าจะโทรหาเขา อืมค่ะค่ะ คอมเมนต์ปั่น ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องให้หนูด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามช่องหนูด้วยนะคะ แปดพัน คนนะคะขอบคุณค่ะ อย่านะคะดิฉันย้ำเลยว่าอย่าไปว่าพ่อหรืออย่าไปว่าแม่ลีโอเด็ดขาดนะคะ ทั้งสองท่านดีกับดิฉันมากๆดีกับดิฉันมากๆเอ็นดูดิฉันมากๆยิ่งกับพ่อเนี่ยดิฉันสัมผัสได้เลยว่าพ่อแบบพ่อเอ็นดูดิฉันมาก พ่อเอ็นดูดิฉันมาก ให้เกียรติทั้งเอ็นดูแล้วก็ทั้งให้เกียรติดิฉันนะคะ เชิญดิฉันไปงานวันเกิด งานวันเกิดปู่ของพ่อเป็นปู่ของพ่อเลยนะคะพ่อก็เชิญดิฉันไปดิฉันก็ไป เพราะว่าพ่อก็แบบให้เกียรติเราเนาะอยากให้เราแบบไปเจอญาติผู้ใหญ่อะนี่มันคือการให้เกียรติที่ฉันรู้สึกว่าดิฉันประทับใจมากก็คือแบบ เออให้ญาติผู้ใหญ่แบบรับรู้หมายถึงว่าเออพ่อก็ยอมรับว่าเราอ่ะเป็นแฟนกับลูกชายเขา แล้วก็พ่อยอมรับแล้วพ่อเขาก็อยากให้ ให้แบบคนในครอบครัวให้อะไรแบบเนี้ย ยอมรับเราด้วยหรือว่าอย่างน้อยก็รับรู้เราว่าเออตอนเนี้ย แพรรี่เป็นแฟนกับลีโอนะอะไรแบบนี้แล้วพ่อก็ พ่อก็ เอ่อไม่ได้กีดกันอะไรก็เป็นเรื่องที่ดิฉันกับลีโอจะจะคบหากันพูดคุยกันเองอะไรแบบเนี้ย อืม ดิฉันก็ ดิฉันก็ไปนะคะวันเกิดวันนั้นนะคะที่ไปที่ไปนั่งดิฉันก็ซื้อเค้กไปก้อนหนึ่ง ไปให้ไปให้คุณตาซื้อเค้ก ซื้อเค้กไปซื้อกระเช้าผลไม้ไปอะไรไปดิฉันเข้ากันได้กับดิฉันเข้าได้กันกับกับญาติพี่น้องของพ่อเขาทุกคนเลยนะคะทุกคนก็เอ็นดูดิฉันยิ่งไปวันแรกอ่ะ ยิ่งไปวันแรกพี่นงพี่แนน พี่แนนที่เขาขายกับข้าวที่ลีโอเขาถ้าเขากินข้าวทุกวันน่ะนะคะ ที่ลีโอเขาไปนั่งกินข้าวทุกวันป้าที่ลีโอพูดถึงอะค่ะที่เขาขายร้านขายของชำอะดิฉันจำชื่อไม่ได้ละ นั่นที่เขาชอบเอามาพูดชื่อเล่นในไลฟ์นั่นแหละคนนั้นน่ะทุกคนก็แบบมา มา คุยมาหยอกกับดิฉันอะไรกับดิฉัน อืม ค่ะ เออป้าป้าแป้วป้าอะไร ป้าแป้วเออนั่นแหละนั่นแหละป้าแป้วก็น่ารักทุกคนก็น่ารัก ยังอุดหนุนปลาอินทรีอุดหนุนอะไรดิฉันเลยค่ะ ยังอุดหนุนปลาอินทรีอุดหนุนอะไรดิฉัน ใช่ใช่ดีมากๆดีมากๆพ่อกับแม่ดีมากๆเลย ดีมากๆ